สวัสดีค่ะวันนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของแบตเตอรี่มือถือนั่นเองนะคะซึ่งมิวก็เพิ่งไปเปลี่ยนมาเลยหลายคนเนี่ยเป็นเหมือนมิวไหมมีปัญหาแบบพอเปลี่ยนแบตไปสักพักหนึ่งนะคะรู้สึกว่าแบตเสื่อมอีกแล้วนะคะเครื่องร้อนชาร์จไม่เข้ามิวเป็นแบบนี้อยู่หลายครั้งมากๆเลยมิวก็เลยไปลองหาแบตเตอรี่ที่แบบคุณภาพดีแล้วก็ใช้งานได้นานนะคะก็เลยไป search ในเน็ตดูก็เลยมาเจอตัวนี้เลยค่ะนี่เลยแบตเตอรี่ของแบรนด์macanนั่นเองนะคะหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็นแบตเตอรี่ที่ผ่านมอกปลอดภัยได้มาตรฐานนะคะเราสามารถตรวจสอบเองได้เลยโดยการนี่เลยค่ะสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลยนะคะสามารถเช็คเองได้เลยดีมากไม่ว่าเราจะซื้อผ่านออนไลน์หรือว่าซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายก็สามารถเช็คตรวจสอบข้อมูลเองได้เลยค่ะแล้วเขานะคะรับประกันหนึ่งปีด้วยนะคะแล้วก็มีหลายรุ่นมากๆเลยนะอย่าง Samsung Oppo Vivo Huawei iPhone นะคะก็มีหลายรุ่นมากๆเลยอย่างอันนี้ของมิวนะคะก็จะเป็น iPhone X นะคะนี่เลยสามารถซื้อมาแล้วก็ให้ทางร้านเขาเปลี่ยนให้เราได้เลยค่ะมิวใช้แบตแบรนด์นี้นะคะรู้สึกเลยว่าแบบแบตเขาคุณภาพดีมากแล้วก็ได้มาตรฐานมากๆเลยไม่มีปัญหาอย่างแบตเสื่อมไวเครื่องร้อนหรือว่าชาร์จไม่เข้ามากวนใจอีกเลยค่ะแล้วแบบไม่ต้องเปลี่ยนแบตบ่อยๆด้วยนะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องของแบตมือถืออยู่เนี่ยลองเปลี่ยนมาใช้แบตแบรนด์macanดูนะคะรับรองว่าจะไม่มีปัญหาพวกนั้นมากวนใจอีกเลยค่ะลองใช้ดูนะคะคุณภาพดีมาก